สวัสดีครับ วันนี้มาดูพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ที่ทันยุคท่านสมเด็จโตสร้างนะครับ อายุขององค์พระก็ผ่านเวลามาเป็นเวลา 150 ปีนะครับ พระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อหาขององค์พระเนี่ยจะต่างจากพระยุคหลังหรือพระสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยที่ผมเคยบอกประจำก็คือ ต้องทำมาจากปูนเปลือกหอยนะครับ ผสมน้ำมันตังอิ้วนะครับ ยุคปลายๆนะครับ ซึ่งองค์พระจะมีความสวยงามและคมชัดนะครับ จะต่างจากพระที่ทำขึ้นมาใหม่หรือพระเลียนแบบ มันจะเห็นความแตกต่างระหว่างเนื้อหาความเก่าอย่างชัดเจนนะครับ พระองค์นี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะฮะ <coughs> เกศเนี่ยจะทะลุซุ้มออกมาข้างนอกนะครับนะแล้วพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเส้นซุ้มตรงนี้นะฮะจะโยมาทางซ้ายมือนะโยมาแล้วก็ม้วนแล้วมาถึงข้างล่างนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับจะต่างจากพระยุคใหม่หรือพระทำเลียนแบบมาหลังปี 2500 เนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังจำไว้เลยนะฮะถ้าทันยุคเนี่ยจะมีเส้นบังคับตัดนี่นะฮะจะมีเส้นบังคับตัดแต่ถ้าเป็นพระยุคใหม่เนี่ยเขาจะไม่มีเส้นบังคับตัดตรงนี้นะฮะเขาจะตัดก็คือกดเข้าบล็อกแม่พิมพ์จะไม่มีเส้นบังคับตัดกดแล้วก็ดึงพระออกได้เลยก็คือจะไม่มีเส้นบังคับตัดจะกดพระจมเข้าไปเลยเต็มองค์นะครับแล้วก็ดึงออกมาเป็นองค์พระได้เลยอย่างนี้นะฮะเหมือนองค์นี้อันนี้คือเป็นพระเลียนแบบเขาจะไม่มีเส้นบังคับตัดก็คือใช้พระองค์นี้นะฮะกดลงในบล็อกแม่พิมพ์ให้จมไปเลยแล้วส่วนเนี้ยส่วนขอบด้านข้างตรงนี้จะขาดไปเลยขาดองค์เป็นองค์พระแล้วก็ดึงพระออกมาได้เลยก็คือพระที่ทำเลียนแบบพระยุคใหม่เนี่ยจะไม่มีเส้นบังคับตัดด้านข้างนะครับเพราะว่าบล็อกแม่พิมพ์เขาแกะไม่ได้นะครับแกะให้เห็นเส้นบังคับเหล่านี้ไม่ได้เหมือนองค์ลักษณะนี้นะครับเนี่ยมันจะเรียบไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นพระทันยุคเนี่ยเดี๋ยวกลับด้านนี้จะเห็นได้ชัด เห็นไหมครับ องค์พระเนี่ย จะมีเส้นบังคับตัด นะฮะนี่คือเอกลักษณ์ของบล็อกแม่พิมพ์วัดระฆังเลยจำไว้เลยนะฮะ นี่ แต่องค์นี้เนี่ยนะครับเป็นพิมพ์นิยมเขาเรียกองค์ขององค์หลวงพุธเนี่ย มันจะมีเส้นบังคับตรงนี้จะเฉียงเข้ามาข้างในนิดนึงนะฮะเอกลักษณ์เลยนะฮะ เป็นพิมพ์นิยมเนี่ยสังเกตดูบล็อกขององค์พุธนะฮะบล็อกเนี่ย ฝั่งด้านซ้ายมือของ องค์พระเนี่ยจะ บล็อกนี่จะเฉียงเข้ามานิดนึงนะครับ เราจะเห็นเห็นไหมครับเนี่ยจะเห็นเส้น เห็นไหมครับเส้นบังคับตัด เนี่ย หรือเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่แหละครับเนี่ย ถ้าเป็นพระทำเลียนแบบ ไม่มีนะฮะเพราะเขากดบล็อกลงพระเนี่ยเนื้อพระลงจมไปในบล็อกแม่พิมพ์เลย แล้วก็ขาดเป็นเนื้อเดียวเลย นะครับพระยุคหลัง นะครับพระองค์นี้พยายามเลียนแบบเนื้อหาของ พระสมเด็จวัดระฆัง แต่เนื้อหาความเก่ามันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับความแตกต่าง นะครับ นี่คือให้เอกลักษณ์ของการแกะบล็อกแม่พิมพ์จำไว้เลยฮะ ถ้าเป็นพระทันยุคท่านสมเด็จโต จะต้องมีเส้นบังคับตัด นะครับ แต่ถ้าตัดชิด ไปเลยเนี่ย มันจะต้องมีด้านใดด้านหนึ่งที่จะเห็นเส้นบังคับตัดนะฮะ ยังไงก็ต้องมีนะครับจำไว้เลย แต่ถ้าเป็นพระปลอมมันจะไม่มีเลยนะครับ นี่ จะไม่มีเลยเนื้อลักษณะนี้ โรงงานเขาชอบทำเนื้อปลอมขึ้นมาเห็นไหมเนอะเนอะ เนี่ยเนื้อจะเนอะเนอะเนอะเนี่ย อันนี้คือพระที่เขาเอามาเล่นกัน นะฮะสายห้างที่เขาเอามาเล่นกันก็คือเนื้อ ยุคหลังๆนี่แหละเนื้อมันจะเนอะเนอะอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยองค์เนี้ย เนี่ย แต่การแกะบล็อกแม่พิมพ์มันไม่เป็นธรรมชาติมันแข็งเห็นไหมครับ นะครับ เนี่ยเนื้อมันจะเหนอะอย่างนี้มันซึ่งมันจะต่าง จากพระสมเด็จวัดระฆังที่ทำมาจากปูนเปลือกหอยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อพระแท้ดีกว่าอย่าดูเนื้อพระปลอม นะครับเดี๋ยวท่านจะหลงไปจำเนื้อผิดนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยทำมาจากปูนเปลือกหอย เนื้อจะต้องมีความนุ่มนวลและมันวาว นะครับ เห็นไหมครับ ให้ดูอีกนิดนึงพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ท่านจะแกะบล็อกได้คมชัด เนี่ยจะเห็นเท้าเห็นไหมครับเนี่ย คม ชัดลึก เนี่ย เป็นสันเลยเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มพิมพ์ขององค์พุทธเนี่ยนะฮะท่านจะเห็นเอกลักษณ์ของ ตรงนี้ จะแอ่น นะฐานคมขวานนี่จะแอ่นบนท้องช้างเห็นไหมครับเนี่ย แอ่นบนท้องช้างเลย นะครับฐานคมขวานเนี่ยนะฮะหรือฐานโต๊ะหมู่บูชา นะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของบล็อกนี้แม่พิมพ์นี้นะฮะ เฉพาะบล็อกแม่พิมพ์นี้นะครับบอกไว้ก่อนนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะได้ขยายเนื้อให้ท่านดูเนื้อหาของพระแท้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดกล้องนิดนึงนะครับ นี่นะครับ นี่คือเนื้อของพระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆเนี่ยมันจะมีความนุ่มนวล เห็นไหมครับจะมีความนุ่มนวลขององค์พระ นี่นะฮะ นี่คือธรรมชาติความเก่า เดี๋ยวผมค่อยๆไล่ให้ท่านได้ดูนะครับ พระองค์นี้นะฮะจะเห็นมีคราบ ที่คนโบราณเขาเรียกว่าผงแป้ง จริงๆมันเกิดจากการระเหยของเนื้อในองค์พระ นะครับ ออกมาจากผิวข้างในแล้วก็มาเจออากาศข้างนอกก็จะแห้งตัวเป็น ขาวๆเหมือนกับผงแป้ง แต่มีเป็นบางองค์นะฮะที่จะหนา บางองค์ก็ไม่หนานะครับ ไม่ดูแล้วลักษณะเราดูไม่เหมือนกันทุกองค์นะครับองค์นี้ค่อนข้างจะหนานิดนึง นะครับ นี่นะฮะ เนี่ยผลึกของเขาจะหนานิดนึงนะครับ เนี่ยผงแป้งนะครับของพระแท้เนี่ย ให้ท่านดูนะครับเนี่ย มันเป็นเนื้อเดียวกับองค์พระนะฮะ ระเหยออกมาจากเนื้อในนะครับ ถ้าเป็นพระปลอมเนี่ยมันจะฟอกข้างนอก มันจะระเหยจากข้างใน ค่อยๆหนาขึ้นหนาขึ้น เกาะกันเป็นชั้นนะครับเนี่ยแป้ง ก็เรียกว่า ผลึกนี่แหละครับผลึกแคนไซนี่แหละครับ นี่ เดี๋ยวค่อยๆไล่ให้ดูนะครับนี่ อันนี้จะเป็นเฉพาะด้านหน้านะฮะด้านหลังไม่มีนะครับผลึกแป้งอันนี้นะฮะ นี้เนื้อหาของพระแท้นะครับให้ท่านจดจำไว้นะครับนี่นะฮะ มันจะต้องเป็น ขยุกขยิกเป็นคลื่นเหมือนภูเขาไฟเหมือนกับ ลาวาแล้วแต่เราดูนะครับ มันจะต้องไม่เรียบตึงเห็นไหมครับมันจะต้องมีส่วนนูนส่วนสูงส่วนยุบ นี่คือเนื้อหาของ พระแท้ที่ทำมาจากปูนเปลือกหอยนะครับ ตกผลึกแน่นนะฮะ เนี่ยตกผลึกแน่นเลย นะครับ จะมีเม็ดแดงนะฮะอยู่มุมด้านซ้ายมือนะครับ พระองค์นี้ผมก็แขวนบ้างเก็บบ้างนะครับ แขวนอย่างเดียวเสียดายพระนะครับ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในเนื้อพระค่อนข้างจะเยอะเพราะเจออากาศความร้อนจากตัวเรา นะทำให้เสียผิวเสียเนื้อพระ ก็เลยเก็บบ้างใส่บ้างนะครับ เป็นบางโอกาส นะครับ นี่นะฮะ นี่คือเนื้อหาของพระแท้นะครับ ท่านดูนะฮะพระที่ทันยุค นะครับ เนื้อจะต้องเป็นลักษณะนี้ ดูนุ่มนวล แต่มีความมันวาวอยู่ในผิว เพราะพระทำมาจากปูนเปลือกหอยผสมน้ำมันตังอิ้วแล้วก็ ส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะดินเจ็ดป่าดินเจ็ดโป่งนะครับ แต่ว่าหลักคือปูนเปลือกหอยนี่จะเยอะนะครับ ในองค์นี้ นะครับ ค่อยๆไล่ให้ดูนะครับ นี่นะฮะ นี่คือเนื้อหาของพระแท้ นะครับ ค่อยๆไล่ให้ดู เนี่ย ท่านจะเห็นพวกก้อนมวลสารมากมายนะครับ ในพระสมเด็จวัดระฆัง ทำไมคนโบราณเขาบอกยิ่งดูยิ่งซึ้ง เพราะมันมีให้เราดูก้อนมวลสารดูสิ่งเหล่านี้ที่ อยู่ในองค์พระ นะครับ มันเป็นอะไรที่จริงที่เขาบอกว่าพระสมเด็จวัดระฆังยิ่งมองยิ่งสูงยิ่งซึ้ง ยิ่งดูยิ่งไม่มีวันเบื่อ ยิ่งทำให้เราได้ค้นคว้าได้ดูได้หา ได้ค้นหานะครับ เห็นไหมครับสายแร่ ออกจากขาวขาวขุ่น เห็นไหมครับในพระสมเด็จแท้ต้องมี นะครับ นะในพระปลอมก็มีแต่เราต้องดูหลักธรรมชาติเนื้อหาความเก่าขององค์พระด้วยนะครับ นี่คือเนื้อหาความเก่าขององค์พระ นะครับ ท่านจะเห็นฝ่าเท้าไหมฮะเนี่ยเท้าขององค์พระเนี่ย นี่นะฮะที่ผมบอกว่าผมใช้ดูประจำเนี่ย ผมจะดูปลายข้อศอกกับปลายเท้าเห็นไหมครับ เนี่ยจะวิ่งมาตรงกันเลยเนี่ย เห็นท่านเห็นปลายเท้าไหมฮะกับปลายข้อศอกเนี่ย มันจะวิ่งมาตรงกันนะครับ ถ้าเป็นพระแท้ทันยุค นะครับ เนี่ยท่านดูในซอกเห็นไหมครับมันจะมีเม็ดดำ ก้อนมวลสาร นะครับในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ก้อนมวลสารเนี่ยหลากหลายนะครับ เพราะท่านผสมมากมายหลายชนิดเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็มีก้อนหินสีเทาเห็นไหมครับ เนี่ยออกขาวขุ่นด้วย ตรงนี้ก้อนหินสีเทาอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ เห็นไหมครับ ฝังอยู่ในเนื้อนะครับ มันเกิดจากธรรมชาติที่อยู่ในเนื้อพระครับ เพราะมวลสารเหล่านี้นะท่านสมเด็จโตก็ได้นำมาผสมนะครับ อันนี้ฐานหมอน ฐานหมอนจะเห็นเป็นร่องเห็นไหมครับ จะเห็นเป็นร่องทิวๆ เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นเป็นร่องทิวๆ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ ไม่ต้องลึกมากนะครับ แต่เป็นร่องเป็นแบบธรรมชาติ แล้วในร่องของฐานหมอนเนี่ยจะเห็นเป็นรอยขยุกขยิกเนี่ยเขาเรียกเกิดการยุบตัวหดตัวนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าก้านธูปเห็นไหมครับ เนี่ยดำๆเนี่ยคนโบราณเขาเรียกว่าก้านธูปเนี่ยดำๆแต่ไม่จำเป็นนะต้องดูเหมือนกันทุกองค์นะครับ ผมบอกประจำพระท่านทำมาหลากหลาย หลายชนิดหลายวรรณะ นี่เม็ดขาวใสเห็นไหมครับ อันนี้คือแร่ธาตุที่อยู่ในเนื้อพระหรือมวลสาร สมัยก่อนเขาเรียกว่าสารีริกธาตุนี่แหละครับ นี่ฮะสวยงามไหมครับเนี่ยในพระแท้นะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ นี่คือด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยเนื้อหาขององค์พระเนี่ยจะเปิดได้ชัดเจนสวยงามมากครับเนี่ยเนื้อจะออกขาวอมเหลืองนะครับนี่ท่านจะเห็นเนื้อพระมันจะเป็นยุบบ้างหดเหี่ยวบ้างนะครับ แล้วแต่ตรงนี้ก้อนมวลสารได้หลุดออกไปนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อเลย และเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยนะฮะเนี่ยก้อนผงพุทธคุณเห็นไหมครับเนี่ยเป็นก้อนเนี่ยอันนี้คือก้อนผงพุทธคุณนะครับนี่นะครับ ค่อยๆไล่ให้ดูนะครับ เนื้อหาขององค์นี้สวยงามนะครับ แล้วก็บล็อกแม่พิมพ์สวยงามด้วยเป็นพิมพ์นิยมนะครับ เนี่ยท่านจะเห็นก้อนมวลสารเห็นไหมครับเนี่ย เขาเรียกว่า เม็ดพระธาตุ นะเรียกให้มันมีคุณค่าเขาเรียกว่าเม็ดพระธาตุ นะครับ มันมีขาวใสขาวขุ่นนะครับ อันนี้จะออกขาวขุ่นนิดนึงนะครับ อันดำๆอันนี้ก็ จะเป็นเศษของลักเก่านะครับ ติดอยู่ในเนื้อนะครับ เดี๋ยวให้ดูเศษลัก เห็นไหมครับองค์นี้ยังหลงเหลืออยู่นะครับลัก จะออกสี ดำคล้ายๆกับสีเปลือกมังคุดนะฮะท่านดูเนื้อในข้างนอกจะออกผิวดำๆพอเราใส่กล้องขยายเยอะๆเราจะเห็นมันออกสีเปลือกมังคุดนะฮะ ออกแดงเรื่อยๆแต่ไม่แดงมากนะครับ เพราะลักเนี่ยถ้าลักจีนเนี่ยมันจะ เนื้อในจะออก สีเปลือกมังคุดนะฮะหรือบางคนก็เรียกสีแดงแต่มันไม่แดงนะ ท่านเคยทานมังคุดท่านก็ลองนึกกันดูนะครับ นึกถึงเปลือกมังคุดนั่นแหละฮะสีมันจะออกลักษณะนั้นนะครับ แต่ต้องใช้กล้องขยายดูนะเนื้อในลึกๆถ้าเราส่องผิวเผินมันจะดูออกดำๆเนี่ยเศษของลัก เพราะผมใช้กล้องขยาย ส่องดูนะครับ ถ้าเราใช้ 10x มันมองไม่เห็นนะครับจำไว้เลยไม่เห็นเนื้อในเห็นแค่เป็นสีดำๆนะครับ นี่เห็นไหมครับสวยงามไหมครับ เนื้อของพระสมเด็จวัดระฆังต้องมีความมันวาวแล้วนุ่มนวลลักษณะนี้นะครับเนี่ย อันนี้ผมอยากให้ท่านได้เรียนรู้เนื้อหาเป็นหลักนะครับ บล็อกแม่พิมพ์เราค่อยมาดูทีหลัง ถ้าเป็นเนื้อแท้ พระแท้ เราค่อยมาดูว่าเป็นบล็อกแม่พิมพ์พิมพ์ไหน นะพิมพ์ใหญ่พิมพ์ทะลุซุ้ม พิมพ์อะไรเราก็ค่อยมาดู เราต้องดูเนื้อหาของเนื้อพระเป็นหลักก่อนว่า เนื้อเก่าทันยุค นะครับ ถ้าท่านไปดูพิมพ์ก่อน แล้วท่านไม่ดูเนื้อพิมพ์มันถูกท่านบอกว่าพระแท้ อันนั้นมันผิดหลักความจริงนะครับ เราต้องดูเนื้อหาความเก่าก่อนแล้วค่อยไปดู ว่ามันเป็นบล็อกแม่พิมพ์อะไรเกศทะลุซุ้ม นะพิมพ์ฐานแซมเกศโบตูมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เนี่ย อันนี้รอยแยก หรือรอยหนอนด้น คนโบราณเขาเรียกว่ารอยหนอนด้น หรือรอยปี่แยกนะครับอันเดียวกันนะครับ อันเดียวกัน นะครับ เนี่ยเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย บางครั้งก็จะเห็นจ้ำๆลักษณะนี้นะครับ นะส่วนใหญ่นะครับถ้าพระใช้แขวนเนี่ย ขอบข้างมันจะออกจ้ำๆเหลืองๆนะครับเพราะว่าเหงื่อตัวเนี่ยมันจะมาเกาะตามผิวด้านข้าง มันก็จะเห็นรอยจ้ำๆเนี่ย ให้ท่านดูไว้เลยนะครับเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังออกขาวอมเหลืองเป็นเนื้อที่นิยม นะ เนื้อที่เขานิยมเล่นหากันเขาเรียกว่าเนื้อขาวอมเหลือง นะครับมันจะมีความสวยงาม แต่บางองค์อาจจะแก่น้ำมันตั้งอิ้ว แก่ส่วนผสมอย่างอื่นก็ทำให้เนื้อพระอาจจะออกเป็นสี หลากหลายหรือต่างกันไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อนิยม ที่เขาเล่นหากัน มูลค่าแพงๆว่ากันเป็นหลัก10 ล้านขึ้นนี่ก็ต้องเนื้อลักษณะนี้นะครับ เนื้อจะออกขาวอมเหลือง เห็นไหมครับท่านเห็นไหมฮะนั่นเม็ด เศษผ้ากำแพง เนี่ย สวยงามไหมครับเนื้อผ้ากำแพงเนี่ย ถ้าเราดูเป็นเนี่ย มันสามารถบอกอายุได้เลยว่าแท้แน่นอน150 ปีขึ้น นะครับ เพราะเศษผ้ากำแพงมันผ่านเวลามา 400-500 ปี ถ้ามาอยู่ในเนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ท่านสมเด็จโตนำมาผสม ถือว่าพระองค์นั้นเป็นพระแท้ 100% นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นมวลสารดูใหม่ๆอยู่ อันนั้นก็เป็นพระปลอมทำขึ้นมาใหม่ เพราะเม็ดมวลสารไม่ทันยุค แต่ถ้าเศษผ้ากำแพง เนี่ยแห้งเนื้อรักษานี้ ทันยุคแน่นอนครับ เพราะเศษผ้ากำแพงที่อยู่ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมันสามารถบ่งบอกอายุ ขององค์พระองค์นั้นได้เลยว่า เป็นมวลสารแท้ 100% นะครับ เนี่ยท่านจะให้ดู เนื้อสวยไหมฮะสวยเนี่ยด้านข้างก็จะมีรอยปริ หน่อยๆด้านหลังนี่สวยงามฮะ สวยงามมากครับผมชอบมากเลยพระองค์นี้นะฮะ เนี่ยนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีตรงนี้จะเห็นรอยกระเทาะ รอยกระเทาะเนี่ยมันเกิดจากอะไรเห็นไหมครับเนี่ย ก้อนมวลสารดันออกมาจากข้างในทำให้เนื้อพระผิวข้างนอกระเบิดออก เนี่ย จะเห็นก้อนหนึ่งนะฮะดันผิวเปิด ออกไปเลยฮะเนี่ย ไอ้ตรงนี้จ้ำๆเนี่ย อันนี้คือคราบน้ำมันตังอิ๋วนะฮะ นี่นะฮะ เนี่ย จ้ำๆเข้มๆตรงนี้เขาเรียกว่าน้ำมันตังอิ๋วจะอยู่ตรงจุดนี้เยอะนะ เนื้อก็จะเลยมีความมันวาวมาก เห็นไหมครับ จ้ำบ้างขาวบ้างสลับกันนะฮะ ถ้าเหลืองทั้งผืนเนี่ยปลอมแน่นอนนะครับ นี่นะฮะ นี่คือคราบน้ำมันตังอิ๋วจ้ำๆนะครับ เดี๋ยวไล่ลงมาต่อ เห็นไหมครับ เนื้อนี้เขาเรียกว่าเนื้อนิยมนะครับ สวยงามไหมครับ เนื้อปูนเปลือกหอย ให้ท่านดูเนื้อเป็นหลักนะครับ นี่ เนี่ยอันนี้คือลักเนี่ยยังหลงเหลืออยู่หน่อยๆนะครับ ตามพื้นผิวเนี่ยส่วนใหญ่พระสมเด็จวัดระฆังจะลงรักนะปิดทองนะหรือบางองค์ก็ปิดลงชาติปิดทองก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เคยเห็นนะครับ พบเจอเนี่ยส่วนใหม่จะลงรักปิดทองนะครับ ลงชาตินี่จะน้อยมากครับ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่จะลงรักนะครับ ลงรักปิดทองเนี่ยเศษรักยังเหลือนะฮะเนี่ยพระผ่านเวลา100 กว่าปีนะครับ ไม่ใช่ว่ารักเหลือเต็มองค์เลยเป็นผืนเป็นแผ่นเลยเนี่ยมันเหมือนกับพระยุคหลังฮะน่าจะทำปีหลังจากปี 50 ลงมานะครับเนี่ยพระแท้มันดูไม่เบื่อครับ ยิ่งดูยิ่งซึ้งนะครับ เดี๋ยวให้ดูขอบข้างนิดนึงนะครับ ขอบข้างอันนี้ขอบด้านข้างเนี่ยองค์นี้ก็จะเห็นลักเห็นไหมครับลักจีนเนี่ยมันจะออก ตรงเนี้ยสีเหมือนเปลือกมังคุดเห็นไหมครับเนี่ยลักจีนเนี่ยเป็นก้อนหนึ่งนะฮะฝังอยู่ในเนื้อนะครับอันนี้คือด้านข้างนะครับเนื้อสวยงามครับพระสมเด็จวัดระฆัง โอเคนะครับ สิ่งที่ผมทำเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านที่ศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังกันอยู่ ก็ขออย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้คนอื่นเขาได้เรียนรู้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ